ไปตาม
สวัสดีรอบเย็น ค่ะเพื่อนๆมาตรวจดูสภาพหลังจากน้ำลด
ให้มันมาด้วยเจ้าเหมียวอ่ะ
หลัง ไม่รู้ว่า ปลาในบ่อที่เลี้ยงไว้เนี่ยไปหมดหรือยังไม่รู้ นิ่งกริบ พี่น้อง ไม่มีบ้อนบอกแบกบอกแบกเลย สงสัยจะไม่เหลือซะแล้วมั้ง ไปค่อยๆเดินลูกมันรก มันรก มันรกมันรก โอ้โห
ย่าเลอะเลย
หญ้าเยอะเลย หญ้าเยอะเลย ยายไม่ได้มาเก็บสายยางเลย
นี้ของเรา มันมีหญ้าเยอะ
มา เนี่ยผักบุ้งเยอะแยะเลย เดี๋ยวบอมเดินตามตูดยายเด้อ เดินมาตรงนี้เดินมาทางนี้ เดินมาทางนี้
จะให้เจ้าเหมียวมาทางนี้ ก็
น้ำก็เต็ม ร่องเหมือง ร่อง ไส้ไก่แล้วอ้าวกบยังมีเหลือจ้าพี่น้อง
นี่
ยังเหลือป๋อมแปม แต่อยู่ในบ่อ <laughs> จ้าเอ๋
จ้าเอ๋ไร
จ้าเอ๋กบไง ยังพอเหลือประปราย ผักบุ้งเต็มเลยมาเก็บผักบุ้งที่นี่กินดีกว่าเนี่ย ยอดงามๆเลยนี่เจบอม เห็นไหม เห็นกบไหมพี่น้อง
ตรงนี้มันมีหญ้าเลย
หอม หอมมากๆเลย
โหมากมาก
ต้อมแต้มต้อมแต้ม น้ำลดแล
อีกแล้ว
ว อีกแล้ว
อีกแล้ว
อีกแล้วครับท่าน เก็บผักบุ้งเลยครับ
ไหนผักบุ้งอ่ะ
นี่ไงเก็บผักบุ้งตามนี้เลย เอาไป
มันมีหอยด้วย
หอยตายแล้วนะ มาเดินมา เนี่ยแต่อยู่ในบ่อเรานี่เยอะผักบุ้งอะ แต่น้ำว้าวว้าว ว้าวว้าวบอมแบม
จำดู
บอมแบมบอมแบม ตาไม่ให้อาหารกบมั้งเนี่ย ทำไมมันผอมจังเลยเนี่ย
มันอา
คงหมดกำลังใจอะเนาะ
บน้ำไง
มันอาบน้ำเหรอ ตาคงหมดกำลังใจแล้ว กบเหลือ
เฮ้ย
<laughs> ฮะ
มันว่ายแบบนี้
ว่ายแบบไหนครับ
มันว่ายแบบนี้
จอม จอมอย่างนี้เหรอ
มันจม
เออไป จอม จอม
มันบุก้น้ำไง
โอ หญ้าขึ้นรกเลย
ทางนู้นมี
เอ้า เดี๋ยว แล้วต้นมะม่วงต้นนี้ทำไมคุณเอียงอย่างนี้ล่ะครับท่าน
ไม่เป็นไร
อ๋อไม่เป็นไรเหรอครับ เอาไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรครับ มะม่วงต้นนี้น่าจะเป็นมะม่วง3ฤดูเนาะ
เดี๋ยวลูกมันออกก่อน
เพื่อนๆมันจะออกลูกออกดอกตลอดเลย เนี่ย
ตรงนี้มันลูกออกดอก นี่แต่จะไปเก็บ
ถ้าน้ำท่วมนานๆไม่แน่ ไม่เด็ดเด็ดเด็ดอย่าเด็ดลูกให้มันโตไม่เอาไม่เอาให้มันโตนะครับ เอาไว้กินมันโต เออ
เดี๋ยวจะได้
มันกินมันยังไม่ได้
เดี๋ยวมันโตเดี๋ยวมันจะเล่นได้เหรอ
ใช่ใช่ครับ
อันนี้มันมีเยอะหมด
โอ้โห
เลย
ปลูกต้นสักไว้ ไม่เหลือจ้ะ ต้นไม้สักไม่เหลือเลย
จะมาตรงนี้ได้เลย
ยูคาก็เหลือบ้างนิดหน่อย
<laughs> เราอยากมา
<laughs>
สวนเนี้ย
ต้นสักตาย ต้นสักกี่ต้นนะตายเรียบ อ้าวกระท่อมยายทำไมมันเอียงอย่างนั้นล่ะลูก <laughs> ทำไมมันเอียงพร้อมที่จะ โค่นล้มอย่างนั้นล่ะครับ โอ้โอ้ กระท่อมยายมันทรุดอ่ะ
มันพุด
มันต้องยกขึ้น
ใช่ไหมอ่ะ
ดูมีแต่มดนะจะบอมอยากจับนะกระท่อมอะเห็นไหม มดอะ หน่อไม้มันยังออกไหมเนี่ย อ๋อ ออกครับเพื่อนๆตะปุตะปิ ออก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 
ไม่ได้แล้ว
ออกอยู่ออกอยู่
ตัวใหญ่
ออกอยู่
มันอยู่ในน้ำ
พอได้พอได้
แต่ทำหนึ่ง แต่ทำงานนี่มันเก่ง
แต่ตรงเนี้ยที่ทำทาง ไปจนสุดคลองแล้วนะ
มด
ท่วมแล้วก็น่าจะสุด
มดกัดอี มดกัดมาออกมา
หมกใครโอ้หมกแม่เหรอ
มดกัด มดอี มด
นี่ทิศตะวันตก พระอาทิตย์กำลังตกดินทางนู้น เนี่ยต้องเป็นที่บ่อลึกๆนะพี่เพื่อนๆที่เคยถ่ายทำให้ดูเนาะ มาดูตอนนี้น้ำหลากเข้าพอน้ำลดเรามาคอยดูกันว่า ปลามันจะเข้าอยู่ในตรงที่ของเรานี่เยอะขนาดไหนเวลานั้นเราก็ ทำการมาสรุปโอ้ยหมดหมดหมด หมดหมด โอ้ย มดกัดอะ
มาทางนี้เดี๋ยวนะ
มาทางนี้ทางนี้
เฮ้ยยังโดนหนาม เฮ้ยเฮ้ย
มาดูต้นมะขามทางนี้ดิ
เฮ้ย
มีแต่ป่าเด้อ
มันสนุกมากเลย
ต้นมะขามไม่ตาย ต้นมะขามไม่ตายจ้า ตุ้ม ตุ้ม กบก็ยัง มีประปราย
ทางตันมาก
หืม
ทาง
หลังจากเราตัดแต่งกิ่งมัน คลิปนี้พี่อ้อยขอลงไว้แค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวอัดคลิปต่อไปค่ะได้8 นาทีแล้วจ้า
เอาผักบุ้ ง ผักบุ้ง จะเอาผักบุ้ ง